มาแล้วครับ ทีมงานขวัญใจมหาชนแอ๊ดเทวดานะครับ
ครับควันเริ่มจางออกนะครับ
มื้อนี้ก็ มื้อนี้ชุดใหญ่คือเก่านะครับ
บ่อโยกบ่อวน
มื้อนี้มาเทียบทุกคนนะครับ
ขวางโตเต็มลำ
โอ้ย้อนเสียง
ดูกันไปเรื่อยๆ
เพราะวนมันก็บินสูงอยู่แล้ว
ครับขาวไล่ๆนะครับ บ่วนเลยนะครับ เริ่มพลิกท่าเริ่มขยับวนครับ เดี๋ยวเบิ่งว่ามันหลุดป่าขาวมามันสิโตหน่อยโตใหญ่ซ้ำใดครับ มันยังอยู่หลังป่า ครับพ่อเบิ่งได้เป็นกุ้มมุมกุ้มมุมครับ
แม่นฮอดบ้านแล้วเนาะ ประเด็นก็ไปเปลี่ยนหมวกกันเด้อ
เทพไก่น้อยนะครับอาจารย์แอดไอสลิปเป่านะครับพี่ดอมกับป้อมดับนะครับ
เมื่อแล้วเขาไปเอาน้ำไปมั่วเข้าเดียว
ไอเหน่งน้ำชัยนะครับ มาเบิดนะครับ
เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวเธอก็กลับมาหรอก
ถือว่าเป็นชุดใหญ่
รออยู่นั่นแหละ
ฟูลทีมก็ได้ว่าได้นะครับ
ครับเมฆก้อนใหญ่บังอยู่นะครับ
250 ผ่าน เข้าเข้าออกออก ออกออกเข้าเข้า เข้าไปเข้ามามีแห้งจ้อยนะครับ ออกมาแล้ว ยังเบาเหมือนเดิม
330ผ่าน ยามเจ้าหันหัวพายสิหมายลงคงเตา เจ้าอยาลีฟังเป่าดาวย้อยจังคอยลง
ตา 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 เหลี่ยมพระภาค อ่ะพอละ ตัวละ500ก็พอ เห็นใจผู้ยังน้ำคนเสียเงินกับพ่อแห้งหลังยังสิมาฟังล่ำอีกอยู่
แอดเทวดาขึ้นฐานฝนตกเลยนะครับ แดดเปรียงๆนะครับแต่ว่าฝนตกนะครับ สำหรับทีมงานแอดเทวดานะครับ เมื่อกี้ก็ยังแดดๆนะครับบ่มีเมฆมีหยังนะครับ พอแต่แอดเทวดามาขึ้นฐานนะครับจักเมฆฝนมาแต่ไสนะครับบึมบั่มบึมบั่มมาแป๊บเดียวตกซ้ำนะครับ นั่น อาญะเลยครับบ่เห็นยอดเห็นข้ออีกแล้วนะครับมื้อนี้ สร้างเป็นนะครับโอ้ ว่าสิถ่ายงามๆนะครับเห็นยอดเห็นข้องามๆเนี่ยก็ ฝนตกเมฆหนาอีกแล้วนะครับ ว่าได้ปานนั้นเลยครับของแอดเทวดาจุดนะครับ
ทำเกินเลย
แอ๊ดเทวดา ช่างไม่ต่อยแล้วแต่คุณจะต่อยกันเองอ่ะเชิญ ช่างไม่ต่อยแล้วแต่พวกคุณจะต่อยกันเองเชิญ
ตัวเลขบ่มีนะครับทีมงานช่างนะครับเนื่องจากราคาสูงนะครับ ราคาสูงมากๆนะครับ ช่างบ่สู้เลยครับมื้อนี้ เนื่องจากมันสูงเกินไปนะครับ เกินไปแห้งนะครับบ่แม่นเกินไปนะครับ
อยู่นี่นี่บ่มีสบักมังคุดวะ ผลไม้มีหมดทุกแนว
ทุกจุดทุกลงเรียบร้อย ขออนุญาตท่านขออนุญาต ทาง ทีมงานช่าง อนุมัติด้วยการยกมือ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตรงไกลๆเห็นหลายๆขอทีมงานหจกโชคประพันธ์ นำบังไฟของทีมงานแอ๊ดเทวดามาร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟปี68ท่าน ท่านและท่านจงโชคดี
3 2 1ไป ไปคือเก่านะครับทางเก่าเลยบัด
หา กับช่องงามช่องดี พอได้พอเห็น
เขาเมฆนะครับโอ้ย เขาเมฆไปแล้วนะครับ
ทางทีมงานของเทพสมพร ขยับเลยนะขยับมา
ฝนก็ตกลงเม็ดหนักพอสมควรนะครับ บ่สามารถถ่ายต่อเนื่องได้เลยนะครับเนื่องจาก มันเป็นเมฆฝนนะครับ เมฆต่ำๆนะครับ
ดูกันไปเรื่อยๆครับ
ฝนก็ลงเม็ดนะครับหนาๆเลยนะครับ องศาน่าจะสูงกว่าหมู่บ้านนะครับองศานะครับ
ครับไปของทีมงานสามเทพ กลับไปไปมามาซาเลยนะครับ
องศาน่าจะสูงกว่าหมู่บ้านนะครับองศา
ดันโตเขาเมฆในจังหวะสุดท้าย
กับลุ้นกันไปนะครับลุ้นกันไปครับ ให้มันเห็นมันเลยเถอะ
วางมีฟ้าเปิดที่แล้ว
ควันยังติดมาตลอดนะ ในช่องน้ำเงินพี่
ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว
ควันปุดปัดปุดปัด ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ จับจุดได้แล้วช่องทางเห็นแล้ว
อยู่ซ้ายตะเวนบ่ลูกพี่
ด้านซ้ายด้านซ้ายของพระอาทิตย์ ด้านซ้ายของพระอาทิตย์
ออกมาแล้วนะครับ
ดูกันไป เดี๋ยวก็ชัดเจนบางไปแล้ว
ตอนนี้ของหลังเมียนะครับเดี๋ยวบั้งไฟโพออกมาไกลๆเดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ
เขาว่าอยู่ด้านซ้ายที่สอง
ตอนนี้รุ่นระดับอย่างเดียวนะครับ
270ผ่าน
270คะแนนผ่านไปนะครับ
ครับตอนนี้หางฝังโตอยู่ในเมฆที่เขียงท่าน ตากล้องทุกโตจะต้องจ้องไปด้านซ้ายของเมฆดำที่ลอยโตอยู่นี่
บั้งไฟไปไกลนะครับบ่สามารถถ่ายเห็นได้นะครับ
จ้องไปเลยนะครับ
ก็ได้ฟัง
กล้องอิสระเบื้องไป90ผ่าน
ฟังกรรมการภาคมานำนะครับ เพื่อสิได้รู้ว่าองศาสูงปานใดนะครับ
ให้ความสนใจมากๆ
เพราะว่ากล้องซูมบ่เห็นนะครับมันไกลนะครับ
300ผ่าน
ไฟฟ้าขาวที่ออกมาแล้วนะครับผม
บรรยายต่อฟังนั้น
นี่ขาวบางๆ
กับน้องให้ความสนใจและกองอิสระเด้อ เบิ้งเส้นขาวนะท่าน เบิ่งกัน เวลาในตอนนี้335
335นะครับ องศาเสมอวานเลยครับ
ขาวพื้นเลยเดียนด้านขวานะครับ
องศาเสมอวานเลยนะครับ
เส้นขาวหนาๆท่าน
สร้างบ่ตีนะครับแต่ว่า
คอยโยกคอยลดระดับลงมาเรื่อยๆเพิ่งได้50นะครับ
แฟนพันไลนะครับไล80 20นะครับ70 20นะครับ
ขาวเป็นเส้น3-4 เส้นนั่นท่าน
หลายราคานะครับ บ่แม่นช่างนะครับ
ส่วนตัวขาวๆหนาๆ
FC นะครับ FC ไลนะครับ70 20 80 20นะครับ
ขาวบางๆ
ตอนนี้รุ่นนะครับสิออกเลขใดนะครับ
นี่จุดน้อยๆนะครับ
แต่ผมคิดว่าแพ้บ่เป็นแน่นอนนะครับแพ้บ่เป็นนะครับสำหรับเลข80นะครับ
เคลื่อนตัวเข้าไป มาเป็นฝ่าพื้นเดียว ตามลงมา ตึก390
390คะแนนครับผม
โมโหละมันจอกกล้องไม่เห็นแน่นี่
องศานะครับ องศาซ้ำนี่นะครับได้ซ้ำนี่นะครับ เมื่อวานใน95มื้อนี้ออก90